สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาปะกันกับพยากรณ์อากาศภาคเหนือ ประจำวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม 2564 เจ้า เราไปดูกันในส่วนของแผนที่อากาศเลยเจ้า ในส่วนของแผนที่อากาศคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบน ได้เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศลาวตอนบนแล้วเจ้า ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีกำลังอ่อนลง ลักษณะจะอี้ ยะฮื้อบริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นตอนเช้า และทางตอนบนของภาคอุณหภูมิจะลดลงเจ้า เรามาดูปริมาณฝนใน 24 ชั่วโมง ที่ผ่านมาสูงสุดวัดได้ 25.2 มิลลิเมตรที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ โดยรวมภาคเหนือเช้านี้ อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบของภาคเหนือวัดได้ 16.6 องศาเซลเซียส อยู่ที่เกษตรเจียงไฮ้อำเภอเมืองจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า ในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมเจ้านี้ บริเวณภาคเหนือตอนบน มีเมฆเป็นส่วนมาก และยังมีเมฆฝนอยู่บ้างเล็กน้อยเจ้า ส่วนภาคเหนือตอนล่างมีเมฆเป็นบางส่วนเจ้า เรามาดูกันในส่วนคาดหมายลักษณะอากาศ ภาคเหนือตอนบนในวันนี้ ตอนเช้ามีอากาศเย็นกับมีฝนเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 16-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสเจ้า ในส่วนของภาคเหนือตอนล่าง อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสเจ้า ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณยอดดอยเจ้านี้ ดอยอ่างขาง วัดได้ 10 องศาเซลเซียส กิ่วแม่ปาน วัดได้ 9 องศาเซลเซียส ยอดดอยอินทนนท์ อุณหภูมิต่ำสุดวัดได้ 7 องศาเซลเซียส ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ของอากาศหนาวถึงหนาวจัดเจ้า และคาดหมายลักษณะอากาศบริเวณยอดดอยในวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือของเฮาบริเวณยอดดอยก็ยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 4-12 องศาเซลเซียสเจ้า สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงตัวเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน